เขายกมาให้นบีเรากิน ของมุซาดะ ของกาเฟรนั่นนี่ Manakala มันมากิน Nabi ni yang dimasak oleh mereka itu ซึ่งพวกนั้นทำให้สุก พวกนั้นได้ปรุงอาหารนี้ bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam มอบหมายกับนบี เนาะ Dan memakan ia Nabi, นบีเราก็กิน อาหารของพวกนั้นเนี่ย ของมุซาดะนะ Daripadanya, daripada makanan mereka itu จากอาหารการกินของพวกนั้น นบีเราก็กิน เอาน้ำมายัง น้ำมายังของพวกกาเฟรนั้น แล้วก็อาหารการกินที่พวกนั้นทำให้สุก ก็นบีเรากินเหมือนกัน เนาะ กินที่ห้าจบมันว่า <clears throat> Yang ni adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ขนาดยังแหละท่านนบีของเราเนี่ย มันว่า menunjuk ia Nabi คือมันจะชี้แนะ ชี้นำเราให้เป็นทางนำ นบีตะเกียนี่ Dan menyatakanlah Nabi เราจะให้เราเนี่ยได้ชัดเจนกัน เนาะ Bagi นบีให้ชัดเจนนี่ bagi umatnya กับบรรดาอุมัตของแก การที่แกทำ การที่แกเอาน้ำมายังจากของคนกาเฟร จากน้ำของคนกาเฟร แล้วก็มันกินอาหารจากน้ำมือของพวกกาเฟร ขณะที่นบีทำนั้นเพื่อต้องการจะชี้แนะ หรือว่าผมบอกให้เราเนี่ยได้เข้าใจพวกอุมัตนี่ นายว่าเข้าใจว่า harus ว่า harus กินได้ เนาะ Dan suci และก็สะอาด เราทำมัน เนาะ Makanan mereka itu อาหารการกินพวกนั้นน่ะ ที่พวกนั้นทำนั่น Yang tiada yakin akan najis ซึ่งแต่เราไม่ได้ยากิน เราไม่ได้ชัดเจนว่า najis ว่าการ najis ที่อาหารที่มันทำไอ้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ชัดเจน เราไม่ได้แน่นอนว่ามันทำด้วย najis ว่ามันไม่ใช่ว่า najis ถ้าว่าเราชัดเจนว่ามันทำ najis ไอ้นั่นกินไม่ได้ แต่ในเมื่อเราไม่ชัดเจน กินได้ นบีจะทำนั้นเพื่อต้องชี้แนะให้อุมัตนี้ได้รู้ให้ได้เข้าใจ หาว่ากินได้เขาบอกอันนั้น ถ้าเขาเราไม่ยากินว่า najis นั้น แล้วก็เอาน้ำมายังเขาบอกอัน นบีนั้นนี่นบีเราทำ เพื่อจะชี้แนะให้กับอุมัตของแกได้รู้ว่ากินได้เขาบอกอันนั้น เนาะ ถ้าหากว่าเราไม่ยากินว่า najis การกระทำของมันนั้น ถ้าเรายากินว่า najis ไอ้นั้นกินไม่ได้ เนาะ ถ้าเรากินน่ะ Dan tiada menyuruh ia Nabi, และก็นบีไม่ได้ใช้แล้ว Dengan mendalam akan hukum syarak ว่าไม่ต้องให้ลึกซึ้งไปเลย การในเรื่อง hukum syarak hukum ว่ามันหรือ hukum ว่ามันเราไม่ต้องไปเน้นแต่ตรงนั้นนบีไม่ต้องไปเอาชัดเจนตรงนั้นเลย ว่า hukum syarak ว่ามันหรือมันไว้เราไปกินน้ำบนไม่ต้องไปกล่าวถึงเลยนบีว่า แค่เพียงเรารู้ว่าให้สะอาดกันแล้วกัน เวลาคำอยากกินว่าไม่น่ายิมันตับกะหากินได้ เนาะ Hingga takut daripada menyebut akan segala yang diwahamkan najis. จนกระทั่งเรากลัว จากการจะmenyentuhไปกระทบกระแทกกระทั่ง กับทั้งหมดการเราวะฮัม ว่าnajisนะ ทำไม่ได้ เราแค่เพียงวะฮัมนะว่าnajis อะไรวะฮัมนะน้ำหนักความนึกว่าไม่นะว่าnajis เนาะขณะมันเราการนะก็มันมีอยู่สี่อย่างสามอย่างมีชักวะฮัมซอน มีอยู่สามสิ่งนี้แหละ มีชักมีซอนชักวะฮัม ขณะชักนั้น สงสัยเท่ากันนักเท่ากันเลยว่าเอ๊ะnajisหรือไม่najisไม่najisคือนักเท่ากัน ถ้าซอนล่ะถ้าซอนนักข้างไม่najis ถ้าวะฮัมนั้นนักข้างไม่najis ถ้าซอนนั้นนักข้างnajis เนาะ ถึงวะฮัมนี่เราแค่เพียงวะฮัมเนาะ คือเราสงสัยเนาะ ไม่ได้ชัดเจนอะไรมา การในเมื่อเราวะฮัมเราเพียงแค่เราสงสัยตรงนั้นแต่ไม่ชัดเจนนั้นฮะกินได้ ไม่ต้องไปกล่าวถึงเรื่องฮุกุมเลยวะ เนาะนี่นบีทำปนี้นี่เพื่อต้องการจะชี้แนะให้บรรดาอุมัตก็แกได้รู้ ว่าของพวกนั้นทำนั้นกินได้ถ้าเราไม่อยากกินว่าnajis เรียกว่าน้ำของพวกนั้นหาเรามาน้ำมันยังได้ ถ้าเราไม่อยากกินว่าnajis ถ้าอยากกินว่าnajis กาของมันรอยมาใส่น้ำว่าก หรือว่าน้ำเมาหรือเมามาใส่น้ำอารมณ์อันนั้นเราอยากกินหรือถ้าเราเห็นนั้น เนาะหรือว่ากาน้ำมิ้นคลุมอยู่ มิ้นน้ำตาลเนาะแต่เมา แล้วก็เมามาใส่น้ำปลามากินหลา วันนี้ฮะนั้นอันนั้นเราชัดเจน อันการไหนไม่ชัดเจนหากินไม่ได้ เนาะ <coughs> นะ Dan daripada najis pada jalan raya, upama เปรียบเสมือนอย่างกับnajisในทางสัญจรเนี่ยคนไปมามากก็เช่นนั้นเลยเหมือนกัน ตามทางสัญจรที่ว่าคนไปมามาไม่ยังแต่แดงไม่นะเขาเป็นนุ่นทางดินธรรมดาหรือดินลูกรังดอก นะก็มีก็จูงงัวจูงควายไปทางนั้นเลย คนเดินกันเดินกันแล้วขี่ขุนผ่านกลุ่มใช่ไหม ถึงขี้ฝุ่นนั้นมาติดเสื้อผ้าของเรา ถึงเราจะว่ามันหรือ เราจะว่ามันnajis ไม่ต้องnajis ก็ว่าnajis ทางว่ายังและขี้งัวขี้ควาย ขี้เยี่ยวงัวเยี่ยวควาย แต่ผ่านทางนั้น เราก็เดินทางนั้น อยู่ในชุดมายัง ทำไมพรือ เนาะ ใน jalan raya นะ jalan คนสัญจรไปมามาก ที่ว่ามีขี้ฝุ่น จะมีnajis เนาะ Upamonyo เปรียบเหมือนอย่างอันนั้น ขนาดนี้ก็เช่นเดียวกัน และน้ำของคนกาเฟรนั้น หากเราไม่เอาน้ำมายังได้ หรือว่าเราอาหารการกินของมันนั้นเรากินได้ แต่หากเมื่อไหร่เราไม่อยากเห็นว่าnajis เหมือนกับเราเดินในเส้นทางสัญจรเนี่ย คนไปเดินไปมาๆ กันแหละ เป็นปานนั้น ขี้ฝุ่นนั้นมันจะมาติดเสื้อผ้าของเรา ไม่จำเป็นต้องล้าง เรามายังตั้งกับขี้ฝุ่นนั้นได้ เนาะ Seperti setengah daripada orang yang sufi. เปรียบเสมือนอย่างว่าทั้งครึ่งหนึ่งจากบรรดาคนซูฟี คนahli tasawuf คนที่เขาเคร่งศาสนานะเนาะ Ahli tasawuf นี่คือ พวกที่ว่าเวลามันเดินนี่มันจะไม่มองใคร มองแค่ประมาณสามก้าวเท่านั้น เดินไม่เที่ยวแลข้างแลริม นี่คือahli tasawuf เนาะ ขนาดยังแหละพวกนี้นี่ Pada zaman sekarang ini ในรุ่นปัจจุบันนี้นี่ คำว่ารุ่นปัจจุบันนี้คือรุ่นในรุ่นที่ตัวมุศนิฟแต่งหนังสือนี้นู่นแหละ แต่มันแต่งอย่างนู้น ในรุ่นมันนั่น ขนาดรุ่นมันนู่นเลย มันแต่งอะไรบ่ได้แล้ว หนังสือมันพิมพ์มาตั้งแต่ 1,300 ปี 1392 ปี พ้นมาเลย ถึงนี้พ้นถึง 1400 อะไรนะ 446 เลย 40 กว่าปีเลย แต่สมัยนู้นนะ สมัยนี้เนี่ยหาไม่แล้วเนาะ ขี้ฝุ่นก็คือ เห็นยังเป็นถนนคอนกรีต ถนนลาดยางกันไปไม่ได้ ถนนลูกรังหาไม่เลย ดูสมัยนู้น นั้นรุ่นในสมัยแต่ว่าเจ้าของหนังสือนี่แต่งหนังสือนั่นแหละ ประมาณ 40 กว่าปีมาเลย เนาะ ขนาดพวกนั้นเลยเดียวนี่ พวกahli sufi นะ Menyangka yo ahli sufi นะ คือมันจะนึก พวกahli sufi นี่ ที่เคร่งในilmu tasawuf นี่ Akan dirinya ว่าตัวของมันนั้น terlebih baik martabatnya, ว่าตัวของมันนั้นยิ่งจะเหลือดีในขีดขั้นชั้นหรือว่าฐานะ Ahli sufi นะ มันคิดว่ามันนะเดียวนี่ เหลือดีในขีดขั้นชั้น เนาะ Daripada segala orang yang alim จากทั้งหมดบรรดาคนอาลิม บรรดาอุลามะ Ulama นั่นแหละ yang tiada bersufi ที่ว่า ใช่อยู่ในอะห์ลีตะซะวุฟ Dan ulama ที่มาอยู่ในแนวทางของอะห์ลีตะซะวุฟ พวกอะห์ลีตะซะวุฟว่ามันเหลือดีกว่าคิดขันจัด Mazhab mana nah? Dirinyo, diri orang ulama nah. Ada ตัวของ ulama nah. Dan iaitu คือนั้น ไหนล่ะ คนอะห์ลีซูฟีเด็กเดียวนี่ อะห์ลีตะซะวุฟ บาตาน ใช้ไม่ได้ คนแบบนั้น อะห์ลีตะซะวุฟแบบนั้นใช้ไม่ได้ Tiada kepujian pada syarak คือไม่มีการยกย่องคนแบบนั้นในศาสนาของศาสนา คนที่อธิการพนันว่ามันเหลือดีกว่าคนนั้น เหลือกว่าคนนี้ นั่นคือในศาสนาของชะรอ หลักศาสนาไม่ยอมรับ เนาะ Dan kebanyakan manusia yang lalai-lalai sekarang ini และก็ส่วนใหญ่แล้วคนในปัจจุบันนี้ละเลย เฉย เฉยไหม เฉย คนนั้นมาพูดว่าเฉย อะไรก็เฉย ไอ้เรื่องเฉยนี่นะปัญญาแก้ยาก ใช้ไปมันจะก็เฉย ใช้เรียนก็เฉย นู้นก็เฉย เฉยเม็ด แมวร้อยนะ ไอ้นั้นลำบากที่นั่น แก้ยาก เฉยนี่ ไม่ใช่มันยังทาได้ไหม บอกก็เฉย เนาะ แบบนั้นก็เรียกว่า jahil murakkab เขาเรียกคน jahil murakkab เขาเรียกว่า jahil ที่ว่าสับสน อะไรคือมันไม่รู้ว่าตัวของมันนั้นไม่รู้ นั่นเขาเรียก murakkab เลย มันไม่รู้ว่าตัวของมันนั้นไม่รู้ เราตะโกนว่า เอ๊ะ มันจำ jahil murakkab เศร้าหนักกว่า แต่ไม่รู้แล้วว่า ของที่เราไม่รู้แหละ ถึงเราไปทำรู้ นี่ก็เรียกว่าเราไม่รู้ ถึงเราไปประท้วง บอกผมเพื่อลาดู นั่นไม่ได้ มันนั่น มันนั่น ปัญหาเราก็ไม่รู้ นั่นเขาเรียกว่า jahil สองชั้น หรือ murakkab ที่ว่า jahil สองชั้น ชั้นหนึ่งคือมันไม่รู้ว่าตัวของมันนั้นไม่รู้ ถึงเราไปบอกมันด้วยกับมันนั้นไม่รู้ นี่ก็เรียก murakkab ศัพท์เรียกว่า เนาะ Dan iaitu jahil murakkab ni. จริงละคำว่า jahil murakkab dia ni penyakit yang amat besar ni ก็เป็นโรคที่ใหญ่ที่สุด โรค jahil murakkab ni โรคใหญ่นี่ เนาะ Payoh ubatnyo ยาก ยากเลย หายาก รักษายาก Jahil murakkab ni. ถ้าอะไรมันรู้ใช่ไหม นู่นก็รู้ นี่ก็รู้ แก่นแท้จริงๆ แหละมันไม่ได้รู้ นี่ก็เยมุรักกับ ขนาดคนแบบนี้หายารักษายาก นี่จากคนเรียกว่าเนาะ Seperti orang yang sudah dirasuk masuk iblis เหมือนอย่างคนที่ว่าผีเข้ามันเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเลย แหลงไปเยอะบักเดียว คนผีเข้า มันว่า Dan วิสวัส และคนวิสวัส คนวิสวัสเนี่ยคนจังว่ามันไม่ชัดเจน มันเบอร์คนไม่ยังนะ วิสวัสเนี่ย อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่นั่น อัลลอฮ์จนเพื่อนเราก็มันก็ไม่ติด นั่นก็เรียกวิสวัสแล้ว นั่นคนจะตันและนานเลยนั่น วิสวัสนั่น บางทีพอเราพอตัวมันเราก็ โอ้ เราบัดทีเดียวติดทั้งหมด พอตัวมัน แต่มันก็ยัง เรายังไปการไม่ได้นะ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ แต่คือมันลงมือบิสมิลลาห์ มันก็อัลลอฮ์อยู่นะ ฮะ ได้เลย ยังมากเนี่ย เราเคยเห็น รอ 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 พอมันลงรอก็ปั๊บ อัลลอฮ์ บัดทีเดียวลงติดทั้งหมด พอตัวมันลง <laughs> ไม่รอด ไม่รอด มันมาเทียบตรงนั้นเอาไปเลย <laughs> ทำไม่ได้ ทำไม่ทันตรงนั้น มันอดในตรงนั้นนะ เนาะ อันนี้ ถ้าว่าไม่ทันของก็พอตัวมันมาเสร็จตรงนั้นนะ เนาะ นี่ก็เรียกคนวิสวัส คือคนแบบนี้เนี่ย หายารักษายากเหมือนกัน คนวิสวัสเนี่ย Tiada hilang ไม่หาย มันว่า หายารักษายาก ไม่หาย Melainkan ubat ยกเว้นแต่ยา ใช้ยานั้น daripada tabib yang besar จากบรรดาหมอที่ใหญ่ ต้องหาหมอที่ใหญ่ ที่รักษาได้นะ Dan banyak ilmu และคนที่ว่ามากความรู้ เอาคนแบบนั้นมารักษา Hikmatnya, hikmat ของมัน คือแก่นแท้ว่าผลลัพธ์ของความรู้อันนั้น จะเอาคนแบบนั้นมารักษาได้ เนาะ เนาะ คนที่ว่าใหญ่ๆ แล้วก็คนที่ว่ามากความรู้ hikmat แล้วก็ dan bersungguh-sungguh pada furuknyo. แล้วก็คนที่ว่ามันจริงจังกับ furuk, furuk ที่ว่านี่ กิ่งก้านแต่แยกสาขาของแต่ละวิชาของมัน เก่งวิชานั้น เก่งวิชานี้ เรียก furuk แยกออกมา คนอะไรไม่มา หาคนมาแล้วเอามารักษา เนาะ Mudah-mudahan dihilang oleh Allah Taala, บางที mujo-mujo Allah Taala ให้มันนั้นหาย Akan dia, akan วิศวัส อย่างเดียวนี่ Mujo-mujo Allah Taala หายจาก เช่นนั้น daripadanya, dari seorang จากผู้นั้นเดียว ผู้ที่วิศวัส เนาะ Wallahu a'lamu bissawab. Wallah bermula Allah Taala แท้จริง Allah นั้น a'lamu ยิ่งที่รู้ อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ยิ่งที่ว่ารู้ bissawab ที่เที่ยงตรงเที่ยงแท้ อัลลอฮ์เป็นคนรู้คนอื่นไม่เคยได้รู้ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ว่ารู้ ความถูกต้องว่าเรื่อง มัสอะลอฮ์ <coughs> คืนนี้มัสอะลอฮ์นึงล่ะ Adakah dibasuh akan najis babi ยังเลยเด้อ เราจะต้องล้างnajis หมูเดี๋ยว มาไปถูกหมูนั้น เนาะ ถ้ายังเลยเราจะต้องล้าง Seperti anjing เหมือนอย่างเราถูกหมา เราไปถูกหมูนั้น ยังเลยเรานั้นจะต้องล้างเหมือนอย่างเราถูกหมา การถูกหมาเราจะต้องล้างเจ็ดน้ำ ขนาด 1 ใน 7 นั้นจะต้องเป็นน้ำดิน เนาะ ขนาดการเราล้างเดี๋ยวหนึ่งได้ล่ะ คือหมาเปียกเราแห้ง หรือว่าเราแห้งหมาเปียก มาถูกกันนั่น แต่แห้งต่อแห้งไม่ได้ หมายถึงว่าเราแห้งหมาเปียก หานั้นเราไปถูกไม่ได้ ต้องล้าง หรือว่าเรานี่เปียกหมาแห้ง หานั้นก็ต้องเป็น หรือว่าเปียกกันทั้งคู่ หานั้นก็จำเป็นต้องล้าง แต่ถ้าว่าแห้งต่อแห้งไม่ได้ ฮะ ถ้าว่ามันรุมถูกปากเปียกไม่นะ <laughs> นั่นแหละ ถ้าว่าปากมันเปียกอะ ไม่ได้ ก็มันเปียก มาถูกเรา เรานั่นแห้ง แต่ถ้าว่ามันมาเดินสีดอก ไม่ได้ ไม่สี <laughs> ไม่รู้แล้วเนาะ ไม่รู้แล้วเรา <laughs> ไม่รู้เรียก <laughs> ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวนี้เนาะ เนาะ ขนาดมันถามว่ามัสอะลอฮ์หนึ่งล่ะคือปัญหา มันว่ายังเลยเราจะล้างเมื่อถูกหมู ให้ล้างเหมือนอย่างเราถูกหมาไหม มันว่า Atau tiada หรือว่าไม่ต้องล้าง ถูกหมูนั้น หรือว่าไม่ต้องล้าง Maka jawabnya ตอบ มันจะตอบว่า Naam ครับ หรือว่าจริง ต้องล้าง คำว่า naam Wajib dibasuh akan dia wajib จะต้องล้างเหมือนกัน เหมือนถูกหมูกัน เนาะ แต่นั้นแหละ แต่ว่าหมูเปียกเราแห้ง ก็ไม่ว่านะมันนะ เหมือนอย่างอะไรกับมันนะ เนาะ อย่าให้เปียกในสักครั้ง เรากับหมูหรือหมานะ เนาะ อันนั้น Kerana wajib จะต้องล้าง คำตอบว่า Seperti najis anjing เหมือนอย่าง najis ของหมานั้นเหมือนกัน เนาะ Atas กฎ yang muktamad ตามกฎ muktamad กฎที่กำชับ คำพูดที่กำชับ คือจะต้องล้าง แต่นั้นแหละ masalah ว่า ถ้าว่าเหมือนกันเปียกหรือว่าแกะควาย เนาะ ก็วาญิบต้องล้างตามกฎมุตตัมมัด ตามคำพูดที่ว่าชัด ที่แข็ง ที่นั่นมัน เนาะ Dan kato setengoh ulama, จึงเลย คือมันได้แหลงถึงจากบรรดาท่านผู้รู้มันว่า Tiada wajib, ไม่วาญิบต้องล้างว่ะ บางท่านผู้รู้ว่ามันล้าง Tiada wajib, ไม่ wajib, tetapi wajib membasuh akan dia, akan najis babi dia ni. แต่ว่า wajib ให้เราล้าง Najis หมา หมู dia ni. Seperti segala najis yang lain jua เหมือนอย่าง najis อื่นๆ คือล้างทีเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องล้างด้วยน้ำดิน นั้นบางอุลามะว่าพันนั้น บางท่านผู้รู้ว่าพันนั้น Kerana tiada dalil atas najis ว่าบอกว่าไม่มีหลักฐานว่ามันnajis ยังแค่บอกหมูดอก เอ๊ะ นั่นบอกหมาน่ะ หมูไม่ได้บอก นี่เราแต่ว่านั่นแหละ kias ดอก เทียบออกมาเทียบดอก เนาะ Dengan terang ด้วยชัดเจน คือหมายหลักฐานที่บอกโดยชัดเจน ว่า najis โดยชัดเจนนะ Seperti anjing เหมือนอย่างกับหมาเนี่ยมา Dan tersebut di dalam tafsir และได้มีกล่าวเอาไว้ในกิตับตัฟซีร Fakhrur Razi. No, Fakhrur Razi. ว่าไว้ในหนังสือกิตับ Fakhrur Razi. Bagi Imam Hanafi. Hanafi ya? ของเราเนี่ยมันล่าง เรียนล่างกันเลย Bagi Imam Hanafi นะ ฮะ Syafi'i ya? อ๋อ มันทำไมหายไปถึงตัว มันไม่ติด พิมพ์นะ ไม่รู้ Kerana ได้มีกล่าวเอาไว้ในกิตับตัฟซีร Fakhrur Razi ของอิหม่าม Syafi'i เนาะ Itu dua คน Kerana ตามในหนังสือตัฟซีรของอิหม่าม Fakhrur Razi ของอิหม่าม Syafi'i นั้นมีอยู่สองคำพูด เนาะ Pada bahawasanya ว่าจริงๆ dibasuh akan bejana yang dijilat oleh babi itu. คะแนนว่าไว้ในกิตาบฟัครุรอซีของอิหม่ามชาฟิอีว่า เราจะต้องล้าง bukan พูดนึกว่าเราจะต้องล้างในภาชนะที่ว่าหมูนั้นไปเลียน้ำในนั้น ในภาชนะอันนั้น ในฟัครุรอซีนะ ถ้าว่าหมูนั้นไปเลียน้ำในภาชนะ ในเท หรือว่าในเมี่ยง ในโอ่ง ในอ่าง อะไรก็แล้วแต่แหละ ฮะ เทนั้นต้องล้าง ในหนังสือฟัครุรอซีว่า เนาะ 7 kali 7 ครั้ง ต้องล้างเจ็ดครั้ง แต่หนึ่งในเจ็ดนั่นคือน้ำดิน เนาะ Kerana menyerupai baginya, เพราะว่าเหมือนกันกับหมูเดียวนี้ dengan anjing เหมือนกับหมานั่นแหละ เนาะ นั่นคำพูดที่หนึ่งของในหนังสือฟัครุรอซี Dan คนyang kedua และคำพูดที่สอง เล่าว่า tiada ไม่ล้าง ไม่วาญิบ เนาะ Yang ni tiada wajib ไม่วาญิบ มันว่า ต้องล้าง Kerana yang demikian itu เพราะว่าเช่นนั้น dia yang ที่ว่าไม่วาญิบ dia ni tasydid kesukaran เพราะว่ามันสับสนในความ kesukaran ความลำบาก มันซ่อนอยู่ในความลำบาก ซ่อนอยู่ ขนาดไม่วาญิบ มันลำบาก เนาะ เนาะ หมดอันนั้นนะ มันซ่อนความลำบากของมัน พอมากันนี่ฮะ ไม่รู้ตามค่อยดีแล้วเนาะ ประมาณนึงว่าพันหนึ่ง ประมาณนึงว่าพันนี่ ยงๆ เหมือนกันแหละ เนาะ Kalau ตามที่เรารู้มาแล้วเนาะ พูดถึงว่า حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ในอายะห์กุรอานเนาะ อย่าว่านั้นเนื้อมันของที่ดีที่อะไรก็ฮารามเลย เนาะ ถ้าว่ายังซอฮีหะดีษนะ กินได้ แต่อายะห์นั้นซอฮี อายะห์กุรอานแต่กินได้ حرمت عليكم الميتة คือเขาฮารามบนมึงเพราะอะไรล่ะ ไมตะห์ ซาก ولحم الخنزير และก็เนื้อหมู وما أهل لغير الله ขนาดมันบอกเนื้อหมู แต่โดกมันไม่ได้บอกที่ มันนั่นถ้าบุยพาน หาเรื่องแล้วบอก เอามาต้มสุกได้แล้วโดกมันไม่ว่าฮารามบนหมูเนื้อดอก นั่นโวยผ่านเนาะ ขนาดนั้น <laughs> ขนาดเราเนี่ย อย่างนั้นแล้วเนาะ อย่าทำแบบนั้น เครื่องในอะไรมันไม่ได้บอกที่ บอกเนื้อดอก นั่นกุรอานบอกว่าชัดเจน ว่า حرمت عليكم الميتة ฮารามบนมึงนั้นซาก ولحم الخنزير และก็เนื้อหมู เนื้อหมู โด โดก็ไม่ได้ว่า เครื่องในอะไรไม่ได้ว่า ต้มสุกได้นะ เนาะ นั่น นี่ถ้าตามผู้หญิงพลาด เนาะ ขนาดเรายังคิดว่า หญ้าแหละแล้งเลย พูดถึงว่าเนื้อของแต่ดีที่สุดแล้วก็ท่านฮาราม ไม่ให้กิน ไม่ต้องแหลง ขนาดว่าเนื้อของแต่ดีที่สุดแล้ว ก็ท่านไม่ให้กิน ของอื่นของประโยชน์คือไม่ต้องแหลงไง ขนาดนั้น หมด แต่ไป فرع والله أعلم.